เฮ้ยอยากทำนายเบอร์คนนี้อ่ะไปหา contact มาให้หน่อย
แม่นนะเราเนี่ย พี่ไม่แทงเหรอ
โอ้สนุกพี่ไม่ค่อยอยากแทงหรอก
สนุกนะไม่ค่อยอยากแทงหรอก แสบมือ
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สำโรงสนุกเกอร์นะครับมีเสียงหน่อยช่างก็ทำงานมาอยู่กับน้องนัทนะครับจริงๆเคยทำนายเบอร์มงคลไหม
ค่ะ ไม่เคยค่ะ
จริงๆของพวกนี้ก็ไม่ได้เชื่อถูกป่ะ
ก็ไม่ค่อยเชื่อ50/50มากกว่า
50-50 มากกว่างั้นต้องมาลองของหน่อยไม่ค่อยได้เจอลักษณะเบอร์แบบนี้กับผู้หญิงนะที่แบบแทงสนุกด้วยเนาะเราเป็นสไตล์แบบแบ๊วเนาะแต่ว่าจริงๆสวยแซ่บ
ใช่เหรอ
<laughs> หมายความว่าคือเป็นคนที่ลึกๆมีความซ่ากับบุคลิกเวลาคนอื่นที่แบบรู้จักแค่ผิวเผินจะมองเราแบบดูเรียบร้อยกว่าบุคลิกแต่จริงๆเป็นผู้หญิงที่เวลาแบบบทจะทำงานบทจะลุยอย่างเงี้ยเราจะค่อนข้างเต็มที่กว่าที่คนอื่นเห็นแล้วก็คือจริงๆการหาเงินของเราที่ดีอะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดไปทำเป็นวิชาการหรือให้ความรู้คนเราทำได้ดีเงินแบบนั้นอาจจะดูดเงินกับเราได้ดีด้วย
อ่า อืม
ด้วยตัวเลขอะครับมาว่ามี580เนาะเลขพวกนี้ทำให้เห็นว่าเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมมีไหวพริบสูงเอาตัวรอดได้ดีแก้ไขเจรจาเฉพาะหน้าก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันแต่ใช้เลขแบบนี้เป็นคนที่บางทีคนจะรู้ก็มีความดื้อเงียบหัวแข็งแต่จริงๆแล้วถ้าจะคุยง่ายๆคือแค่เราเป็นคนที่ขอมีเหตุผลมาคุยเถอะคือรู้สึกว่าอะไรเป็นตัวเราบ้างครับ
ก็ดื้อเงียบ <laughs> ประมาณนั้น
แล้วก็คือจริงๆถ้าเกิดเห็นจากเลขอะครับจะรู้ว่าเป็นคนที่ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆเพราะว่าเรามียิ่งมีเลขปัญญาเยอะบวกกับมีพวกเลขดื้อเงียบอะครับมันคือคนฉลาดพอเป็นคนฉลาดมันจะพิจารณาอะไรเยอะมันจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เราต้องการจะลองได้ตัวเอง
เลขนี้มีเกี่ยวกับการเสียเปรียบคนอื่นไหมเพราะว่าช่วงเนี้ยที่เจอมา
โดน
จะชอบโดนเอาเปรียบ
ยังไงก็โดนหนึ่งเรามีความอย่างที่บอก8558ไปเปิดตำรามันจะเขียนแล้วว่ามักจะถูกเรียกปัญหาเข้าตัว2มี4
ใช่ไหม
5 5 5 5อะไรพวกนี้นี่คือเลขของคนดีเลขของคนที่เป็นความเป็นครูเพราะเวลาคนเป็นครูเป็นไงยอมเสียเปรียบคนอื่นไม่เอาเปรียบคนอื่นเป็นคนดีเป็นไงก็ต้องโดนอย่างเดียวต้องอยู่ให้ถูกที่สิ่งที่ผมเห็นมันเป็นเลขคนดีผมชื่นชมตรงนี้แต่อย่างที่ผมบอกถ้าเกิดเราต้องการเงินต้องการดังควรดังได้มากกว่านี้
อืม
แต่จริงๆตอนนี้ก็รู้สึกว่าดังแล้วนะแต่ผมเชื่อว่าดังได้มากกว่านี้
แต่รู้สึกว่าก็ยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่
มันติดใช่ไหม
มันก็แค่ดังในส่วนของสนุกเกอร์จะให้ดังโป้งป้างเหมือนคนดังในโซเชียลอะไรก็ยังไม่ขนาดนั้น
เจ็ดมันคือความเข้มแข็งเจ็ดนี่มีความทุเรศคือบางทีมีเงินเยอะนะแต่ไม่ได้ใช้ต่อให้มีทรัพย์สินมีเงินอะไรปุ๊บถ้าเป็นเกี่ยวกับเราเรากลับไม่ค่อยจ่ายแต่จ่ายให้คนอื่นอ้าวยิ้มออกแล้ว <laughs> เป็นโดนอะไรแบบนั้นมาเหรอ
ก็มีบ้าง
ก็มีบ้างแล้วก็ชีวิตหนึ่งพอเราเรียนโหราศาสตร์มามากๆสิ่งที่ผมเรียนรู้คือชีวิตคนซวยมากกว่าดีและตอนซวยจะนานกว่าตอนดี
ใช่กำลังงงว่าแบบว่าตัวเลขมันมีผลกับชีวิตเราขนาดนั้นเลยเหรอประมาณ
แล้วที่ใช้มารู้สึกว่ากลายเป็นว่าเรื่องการเก็บเงินมันยากเหรอ
แล้วสวยมาก ใช่ใช่
เอาจริงๆเลขเราไม่ควรเก็บเงินยากนะแต่ประเด็นคือเราดูดซับออกเข้ามาได้ไม่เยอะพอ
ใช่เหรอ อืม
เพราะว่าเลขเหล่านี้เพราะผมเชื่อว่าสุดท้ายเราน่าจะเป็นคนที่มีความขี้กังวลไม่ได้ซีซัวใช้เงินหรอกเลขเหล่านี้มันไม่ได้เป็นคนทรงซีซัวใช้เงินแต่ถ้าเกิดมันจะใช้บางทีมันใช้เป็นก้อนใหญ่มากกว่า
ค่ะ
มันจะคิดแบบนั้นนะครับ